สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับ WANNA Channel คือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้อั่นสิเอาอั่นปุ๋ยคอกมาใส่อั่นต้นโหระพาจ้า จ้า ต้นโหระพา จ้า ปุ๋ยคอกใส่ เพื่อสิให้อั่นต้นเขียวเนาะพี่น้อง อันนี้ต้นเหลืองจ้ะ เอาปุ๋ยคอกใส่เสร็จแล้วก็สิได้รดน้ำเปียกๆเลยจ้า ต้นนี้กำลังขึ้นแล้วพี่น้อง ตัดเพิ่งตัด กำลังสิได้ตัดอีกแล้ว มื้อนี้ตัดข้างล่างออกไปแล้วจ้า ตัดไฟนั่นออกไปแล้ว วันนี้ก็สิเอาอั่นปุ๋ยคอกมาใส่เพื่อสิให้ต้นเขียว จ้า ใบสิออกเหลืองๆแบบนี้ อันนี้ก็พอตัดแล้ว จ้า ต้นโหระพา ปลอดสารพิษ บ่มียาบ่มีหยังเลยจ้าบ่ได้ ฉีดยาหยังเลยจ้า ถ้าใส่ พวกอัน พวกไอ้ที่เอามาฉีดบำรุงใบบำรุงหยังก็สิเป็นเป็นนม แล้วก็ กาแฟจ้า เอามาฉีด เฮ็ดบำรุงใบ นี่จ้า ผักปลอดสารพิษ จั่งซี้ เนี่ยจ้าพี่น้อง เนี่ยจ้าบ้งกำลังสิลงแล้วจ้า แมลงนะจ้า เป็นหมด เป็นหมดจ้ากำลังสิลง เพราะว่าบ่ได้ฉีดสารนี่หยังลงไปเลยจ้า สิใส่แต้นพวกอันนี้ ปุ๋ยคอก แล้วก็รดน้ำ แล้วก็อยาก บำรุงใบก็สิเป็นพวกนมพวกกาแฟจ้า อันนี้สิใส่ปุ๋ยคอกก่อนจ้าจั่งสิอั่นรดน้ำ นี่จ้า แมลงกำลังมาจ่อกินแล้วจ้าสิเป็นลักษณะแบบนี้จ้า จ้า ต้นโหระพา ใบเหลือง ที่ได้เอาแนวมาบำรุงจ้า ใส่ปุ๋ยคอก พอใส่ปุ๋ยคอกเสร็จก็สิเอาไอ้น้ำหมักมาฉีดฆ่าจ้า น้ำหมักก็มีผักสะเดา เคียขอฮ้อ แล้วก็ยาสูบ แล้วก็กากน้ำตาล เอามาผสมกันจ้า หมักไว้ แล้วก็เอามาฉีด มดกับแมลงสิตายหมดเลยจ้า เพราะว่าน้ำหมักนี่ต้องเฮ็ดเอง เพราะว่าผักนี่ปลูกนี่ต้องปลอดสารพิษ บ่ให้มีสารพิษจ้า เพราะว่าบ่ได้ให้อั่นคนอื่นกินนำเด้จ้า เพราะว่าเจ้าของก็ต้องกินคือกัน ก็ต้องรักษาสุขภาพคือกัน คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะจ้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้แหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะจ้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า